สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ <laughs> อ๋ออย่ามาทำ อ่าตามสัญญานะครับ ไปหาสูตรมันละ จะแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เน้อ จะทำเป๊อะหว่างนะครับ อันนี้เป็นเลือดสดๆผสมกับเกลือเม็ดนะครับ คน คนไปเรื่อยๆเอาจนให้มันอยู่ตัวนะครับเกลือมันละลาย ละลายก่อน อันนี้เราลงทุนนะครับ แต่ <laughs> เสือดอกฟัดกายหมูน้อยตัว <laughs> รู้น้ำเปิดวาง <laughs> นี่นะครับ คน คนไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามหยุด
เอาอย่ามาไอ้เอิงเอาอันนั้นมาไป
เปลี่ยนละ
เอาไอ้ตองกล้วยมาตึกหูกะเลือดออกกะเลือดในโค้งมาดู
ดอกโอ้ย
นั่น
การกล้วยอ่ะ
ตองกล้วยน่ะ
ได้
ตองกล้วยนึงหนักก็ได้
อ่าคอยดูนะครับ วิธีการทำเป๊อะหว่าง อันนี้เกลือมันยังละลายเกลือ ให้เลือดสดๆนะครับ จากตัวหมูเลยนะครับ
บอกคนเรื่อยๆก็ก่อน
ใส่แค่แบบจับสูตรมัน
<laughs> เอาก้อนว่านะก้อนถามสูตรมาแล้วนะ
ก็เกิดใส่อีกอะเนาะ
เออครับแม่น ใส่เกลือคนคนคนนะครับ
ออกจากโค้งมันซะมาเนาะ
อืม เลือดแนะนำเอาเลือดที่มันใหม่ๆ จากตัวหมูเลย
จิ้มมาแล้วเจมมา
เป็นอยู่
ขมยิ่งเลยวันนี้
อ่านี่นะครับคนมันเมินนะครับ
เออเป็นก็กล้วยแล้วล่ะก้า
เลือดหมูเวลาเราผสมกับเกลือนะครับ มันจะแบบไข่แข็งตัว นี่มันผสมแล้วนะครับ มันเลยแข็งตัว
เริ่มได้ผสม
ครับ มันได้ผสม นี่ผสมแล้ว
เอาลงไปบนไง ลงไปกี่ปลายามันเดี๋ยว
อ่ะเก็บแทงเขาเลยเหรอ
อืมคนมันเมินนะครับ
อืม
เวลา วิธีทำเลือดเปื้อวาง <laughs> อาเสือตัวเองหัวเลยแบบ <laughs> สูตรไหนนี่ <laughs> อันนี้หมูเขาจะเผานะครับ ก่อน เออมันอยู่ไปพี่แบบว่า
ไปไหม ไปไหม
เออมันอยู่แบบนี้ว่าแบบว่าเมื่อมันเป็นก้อนก็โอเคแล้วมั้งเหรอ
เออโอเค
เกลือเกลือละลายกับพอแล้วเหรอ
อืม
อ๋อนี่นะครับเราจะไปเก็บไว้ดีๆเราจะรอ เครื่องในหมู
ใส่ตู้เย็นไว้ครับ
ใส่หยังเก็บไว้แค่กะ
อ่าไว้ธรรมดาฝาปิดเนี่ย
เอานะมันจะเก็บแล้วมันใส่เทใส่ข้างไหน
อืมนี่นะครับ
หืม
เลือด
เทใส่จานไว้เลยนะ อันนี้น้ำนะ
บ่มีน้ำ
เดี๋ยวทั้งนั้นนะ
มีแต่เลือดล้วนๆนะนี่
เลือดออกโค้งไหมมันไม่มี
หาว่าเอาด้วยเนี่ยนะว่ามีน้ำไหมนะ
<laughs>
เสียงแซ่นี่นะ
ใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวกะก้นมันกะ
อืม
น้ำจิ้มมาแล้วเก็บมาโอ้โห
สว่างนี่เกลือ <laughs> ว่ามันนะก็ อืม อ่านี่นะครับ วิถีเจ้าบ้าน อ่าก็มีคนคอมเมนต์มานะครับที่ว่า มาว่าเฮ้อถ้าว่าก็ว่าเฮ้อเฉพาะชีวิตคนบ้านนอกนะครับเนอะเหมือนนี้ไปเหมาลงกับคนอื่นคนภาคอื่น ธรรมดาแบบแต่คนคนเดือดบอกชอบเจาะลงเฟซตัวใดนะครับ แต่วันนี้เขาต้อง ว่าเห็นน้อยนะครับ คนเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมเปิ่นมานะครับกินแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรทั้งไทยใหญ่ ที่ไม่เหมารวมว่าคนอื่นนะครับเนอะบอกไว้ก่อน นะ <laughs> ครับ ขอบคุณจะนักนะครับแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ จริงๆก็บ่อยากสนใจนะครับถ้าว่าเฮ้ยเฉพาะชีวิตคนบ้านนอกนะ นี่เป็นด่าเหมารวมแถวคนอีสานปุ่น มันบ่ดีนะครับ นั่นแหละตาเนาะ ตีเลือดก้อนให้มันแตกนะครับเราจะเก็บเลือดไว้
นี่เก็บไว้เนาะ
ครับ ตอนนี้เขาจะทำหมูก่อนนะครับตะเสิร์ตบอก ปัดไก่เอาให้น้อย <laughs> หมูน้อยนะครับ ตัวนี้ก็บอกแป้งนะครับพันเดียวนะครับ เราจะมีหลายสูตรหลายเมนูนะครับคอยติดตามนะครับ วันนี้ลงทุนนะครับทำเปิดวาง <laughs> ตะเสิร์ตเอาหมูเป็นตัวเลย <laughs> นี่เอาเผานะครับ นี่เราเริ่มทำเครื่องในนะครับซอยเครื่องใน เราจะเอาไปมีนะครับหรือว่าทอดกรอบ เพื่อเอามาผสมกับเป๊ะวาง กุ๊กก้อนว่าแน่ใจเนอะ <laughs> จะเป็นมาเป็นโอ้ เออเอา
ท่านเป็นแล้วค่อยคุยกัน
เออเออเออเนาะ ถ้ามันก็เป็นลาบเลือดนี่นะเนอะ <laughs> นี่สองอย่างเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามนะครับจะได้มาได้เป๊ะวาง <laughs> ถ้าสูตรไก่หัวเนี่ยสูตรกุ๊กก้อน
แล้วก็ก็ใจคิดหรอ
หนังมันได้ดูเอาวันมันติดของก็ได้เนาะ
ขั้นตอนทำเป๊ะวางนะครับก็มี มีก็มี ตะไคร้กับกระเทียมนะครับหรือหอมขาว
คั่วได้กันเลย
เอามาทอดกรอบคล้ายๆเราทำลู่นั่นแหละครับ มันจะมีเครื่องในตัว พวกไส้พวก อย่างหลายๆอย่าง มันทอดให้กรอบนะครับให้เหลืองก่อน
แม่อย่าไปใจแม่เก่งห้าร้อยฝ่ายกันนี่
อ๋อ อันนี้เปิดนั้นตังมาจ่ายกับหมู
นี่แม่เก่งห้าร้อยฝ่ายกันนะ
หมูตัวแบ่งกันกินได้หลายคน อืมนะครับ
เดี๋ยวมากินด้วยกันให้กันลุงจื้อ เปิดวางว่ะ
เออเปิดวางเด้อ
เปิดลุงในที่ไหม เปิดลุงในที่ป่ะ
ควานมีมาตัวเนอะ
อืมกระเทียมตะไคร้นะครับต้องมีให้มันเหลืองๆนี้นะครับหรือว่าทอดกรอบ
หมอหมอดูตัวให้งงมาดู เอาหน่อย
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาเครื่องในนะครับ
น้ำก้อนตีเอาฐานแดงนะเขาใส่ไปก็ได้
มาปิ้งไงนี่
มี ปิ้งไก่ปิ้งเลย
นี่ตัวนี้
มีพวกตับ
เป็นอยู่แล้วใส่เป็นมาปิ้งไง
พวกไส้เครื่องในทั้งหลายนะครับซอยๆแล้วเราจะมาทอดกรอบ
เอาฐานแดงเขาใส่เลยเอาฐานดำเขาใส่นี่ละทั้งนั้นเลย
หรือว่าทำมีกรอบนะครับหรือว่าทำ มีหรือว่าทอดกรอบนะครับอืมอืม นี่เราต้องทอดกรอบๆก่อนนะครับเครื่องใน ใส่เป๊ะวางครับเดี๋ยวเดี๋ยวย่าง
ย่างไหนก็ได้มั้ย
เดี๋ยวอัน
อันนั้นลูก
เดี๋ยวจะไปใส่กะ
ล่างก่อนตาแมวมันเลีย
เดี๋ยวจะไปใส่เกลือกะ
ไอ้เปิ้ลวางลูกไม่ใช่
ก่อนมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เป๊ะวางนี่
ฮะ น่ะ แม่ลอยอ่ะ
แม่ร้อย
เนี่ยได้อย่าง
ยังเต็มร้อยเตือนนะครับแม่ร้อยอ่ะ
ก่อน มึงเสพน้ำมันห่อนนะกันได้เลย
อืม
ห่อหน้ามืดอ่ะ
ทีมงานก็เริ่มทยอยมาละชิมอย่างเงี้เป๊ะวาง
แกงออมเกิงหม้อไอ้บุญ
นี่จุ๋ยมีนะครับ
แกงออมไอ้เกิงหม้ออยู่ไอ้
อ้อมมายัง
ความคืนนี่นะ
เปิ้ลวาง
พระกาพูดก็ลืมบอกว่าเอามาตัว
เครื่องในเขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตักพัก
อ๋อนี่
ล้างละ
น้ำมันก่อนมันเย็นก็จะกรอบเองนะครับ
ไปโยเดี๋ยว นี่บอกเอาอย่างไรยังเราจะซ้อนอย่างอยู่นี่จะซ้อนอย่างอยู่นี่
เดี๋ยวผมก้อนแย่ของวันเดียว
เถียงกันมาแล้วว่าหายเพื่อวางนี่นะ อู้แต่เกินกับอู้
สูตรลูเนี่ยลูวันเฮาเนาะ
มาแล้วมาแล้ว ปาดมันกี่ข้านปาดมันบาดมือไง
ได้ แต่ สำคัญคือเลือดกระด้างเนี่ยยัดใดนั่นไง
ไป เอาได้อยู่นี่เนี่ย
เออต่อไปนะครับเขามี
ขิง
นี่เป็นขิงนะครับขิงซอย
เดี๋ยวตะไคร้ที่หลัง
อ่าตะไคร้เรียบร้อยแล้ว
เออยังเออนะ
เลยมันปอเดี๋ยวเอาหำน้อย
อ๋อตะไคร้แหมหน่อย
สูตรเปิ้วาง
ครับ <laughs> ขอติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวจะได้ของหมู
มันจะเปิ้ห่อก็เปิ้อย่าง
ใส่กันนี่มาห่อได้
ใส่เจ้าแล้ว
เอาละครับ
แกนี่ถ้าจะห่อเลย
ขั้นตอนการทำเป๊ะวาง มีอย่างบ้างอ่ะบอกเลย
มันห่อ
เครื่องมี
มีไส้แล้วเนาะ
อ่า
มีหอมขาวกระเทียม
กระเทียม อ่า
ตะอัน ตะไคร้
อ่า
ขิง
อ่าขิง
แล้วก็ผัก หอมป้อมเนาะ
อ๋อหัวชีล่ะเออ
แล้วก็ไอ้นั่นกะ ผักสะระแหน่แล้วเนาะ
ฮะ
ไอ้นั่นนะนี่นะ
สะระแหน่กับใส่กะ
เออนี่นี่ไอ้เนี่ย
อ๋อผักไผ่ใส่ก็
ไผ่กะ
เออผักไผ่ครับ ดูจ๊ะๆเลย เป๊อะหว่าง สูตรกุ๊กก่อน
โอ้โห
อันนี้นะครับเลือดที่เขาผสมเกลือแล้ว มันยังเป็นน้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ
นี่เนาะ
ถ้าเขามาใส่เกลือนะมันจะเป็นก้อน
เออ
นะครับ
นั่นแหละน้ำพริก
ตอนนี้ก็รุ่นกันขนาดนะครับจะเป็นก็เป๊อะวาง
นี่ไหน
<laughs> งงกันไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
วางสักเตียเลย
ครับสูตรเป๊อะวางเป็นของ ไทยใหญ่ สูตรนี่ ไอ้คนอีสานมันก็มีหลับลูกกระด้าง
ผมอ่ะมาชอบเล่น
ถ้ามันบักกระด้างบ่
เออถ้ามันบัก
โอ้ซื้อ
ถ้ามันบักกระด้างนี่
เลือดมันกระด้างเลย
ต้องโตดกุ๊กก้อนละ
ซื้อซื้ออย่างก็
ฮะ
หมอซื้ออย่างก็ได้นะ งุนเย็นมาใส่อ่ะ
ผมอุ่นเย็นกัน
เออผมงุนเย็นมาใส่อ่ะมันบักกระด้างอ่ะ
อืม อ้าวขั้นตอนต่อไปนะครับ
พริก
พริกหลับ ครับ
ปอกับพริกเดี๋ยว
เอาพริกหน่อยอ่ะ
หัว แม่นชุดเนี้ยเว้ยนะเออก่อนยองเลย
ตัวนี้ ใส่พริกไปก่อนนะครับปรุงก่อน ดับแหละ มีตะเกียบเลยนะครับเครื่องมือ
โอ้ผงชูรส
อ่า
เอออย่างนั้นเถอะ
อืม
มาแล้ว
ตาไปเตยกับบุญ
นี่นะครับ เปิดวางนี่จะบะใส่เนื้อลาบเนื้อหมูลาบนะครับ
มาเนี่ย อะไรยะหายซื้อได้สองเดือนแล้วอ่ะ
จะมีเป็นเครื่องใน
แม่มกินหม้อนะ
แกนเลือดที่ผสมแล้ว
ลายแม่ไหมหนังไง
นะครับผสมกับเกลือนะครับเลือดสด
เอาละมันจะเป็นเปิ้ลมันยังไม่เอา
ๆเอาละก็นี่นะครับมาวัดดวงกันละ
กินเหล้าไหมดิ
นะเข้าใจใครใครหันมาพอเนอะเปิ้วางเปิ้วางน่ะเถียงกันจนเมินแล้วนะ
เอาแล้วนี่นะ เอาเลย เดี๋ยวมันแล้วเนี่ย
เนาะ เนี่ยไปหันสูตรเตะเปิ้วางว่ะ
เอาสูตรก่อนนะ กระด้างแล้วกัน
เออเนี่ยซอยเงินดาวผม
ด้างกับบัดด้างสูตรก่อนนะ เออแล้วไปดังกับไผ่พวกนั้น
ไอ้นั่น ไอ้นั่นโอ้ครับ
ผู้จัดการโอ้
ฮะ
ก่อนยาฆ่าเชื้อมาแล้วนะ
เออเออ
เออกระด้างอะ
รอจิ้มนะกะ อืม
ไปหาโอ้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 
ฆ่าเชื้อมาแล้ว
มันแบบมีไหนล่ะเนี่ยของมักโซ่นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ต้องเป็นน้ำต้มแล้วนะครับให้มันเย็น เขาจะเอามาผสมด้วยนะครับ
โอ้โหเขาเขาทรงดาวเริ่มบะด้างนี่
นะ มัน
เริ่มดังละเริ่มดังละ
ต้องรอให้เป็น ต้องมีน้ำผสม
เริ่มดังละก่อนเริ่มดังละ
อืม
ก่อนเดี๋ยวผมขัดใจจู้ได้ดึง
เออน้ำที่ต้มแล้วนะครับใส่ลงไป
พอพอพอมันจะจะมันจะยืด
เลย
พอก่อนพอ
กดไปเลยกดไปเรื่อยๆกดไปเลย
ฮะ
แล้วคือบ้านเนี่ยจันบ้านเนี่ยจัน
ตัวอยู่ดังแล้วดังแล้วดังแล้วจ้ะ
มันบาดใจกา
อืม
อันนักกระสูตรปุ่นเนี่ย
มันวาบ
เอาก้อนก้อน
ต้องการเงินท้องขาดถึงกันเมื่อ
ก้นเรื่อยๆนะครับห้ามหยุด
โกนไอ้จี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดูดไม่เห็นแล้ว
เออเออเอา
กระด้างติดไม่เห็นแล้ว
เออนี่นะครับวิธีการก้น เปิ้วาง
โดนมาอย่างนี้จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
แค่เลย อย่าฆ่าเจียมมานะเดี๋ยวก่อนรอจริงว่ะ
ถ้าว่ามัน
เตรียมรุ่นกับขนาดแล้วขนาดป้าก็ยังรู้หรือว่าเอ๊ะมันเคยอ่านสักเตือสูตรเนี่ย
จะเปิดวางก็จะเปิดแมวเร็วเลย
เออเอาลองคนเหรอ
อย่างอย่างนี้มันน่ะ
นี่น้ำยัง
กล้วยไหนบ้าง
มาฮะมาฮะ
ฟังนั่นกา
เมื่อฟังกันเนาะ
นี่เป็นน้ำอย่าง
เขาต้องเขาจะร้องว่าเลือดมันได้ก็เนี่ย
จะเมื่อฟังให้ก่อน
อ๋อนี่ลองเลือด
โอเค
อันนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่น้ำหน่อย
อ๋อ อ๋อต้องใส่น้ำเพิ่มเห็นนะครับ
แหมมันก็จืดกะ
เออ เปิดน้ำเต็มแล้วช้าเพเลย
อ่า อ๋อน้ำต้มแล้วนะครับเอาใส่
วากวากวุ่นหัวเนาะ เบิดกระไทยติดฝาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเมื่อได้เองก่อนบางคนยังได้
เออคนไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวนี่
อันนี้เป็นตัวทดสอบว่า
ก็มากินที่หลังโม
เลือดมันเป็นก้อนหรือยังนะครับ
เปิดเมาก่อนแล้วมันยังเมาเลยอีก
นี่เปิ้เครื่องเปิ้วางนี่ก็มีเครื่องในทอด เคี้ยมตะไคร้ขิงนะครับ ก็มีผัก
เป็นชั่วโมงแล้วมันจะดัง
หัว
ต้นหอมผักชี
เป็นชั่วโมงแล้ว
เขาบอกคนได้เขาปล่อยมันด่างคนเดียว
ผักไผ่หรือผักแพรว และสาระแหน่นะครับใส่ไป
ถ้ามันเหมือนกับคาดไว้ก่อนก็ได้
วนมาวน
นะกุ๊กก่อน มันล่างจะเป็นลูกเห็นแล้วก็ เออมันเป็นลูกก็เป็นอย่างนะครับโอ้สมาอภัยเลยเออวางไก่เป็นลูกเห็นแล้ว เลือดปกกระด้างผมจะพิสูจน์
เริ่มปกกระด้าง
มีชุดนะ
เดี๋ยวเขาต้องเอาไปเอาสูตรมาดีๆก่อน
เดี๋ยวจะไปอัน หาร พวกอัน
ไปหาชุดมาก่อน
ห้วยน้ำคูนกันนะ
เออเนาะอันนั้นห้วยน้ำคุณมันนะครับอืม เออเราดูผมกำ
ไอ้บุญกดมาแล้ว
ว้า
ห้องไหน
มาได้แล้ว
โอนแล้ว
ถ้ามันมันด้างเตือเดี๋ยวเขาก็จะเป็นลูกเห็นเนอะครับเนอะ
กัน
โอ้ยหีบแล้ว
นี่หมดแล้วจางเหรอ
มันเป็นน้ำไปให้เรา
อืม
มันจางก็มัน
อืม น้ำต้มได้มันเป็นหยัง
เก๋ได้อยู่
อืม
ยัง
เดี๋ยวจิ้มก่อนมันมันเปลี่ยนเปื้อวางก็เปื้อห่างนี่นะ
เออกำยักกระเจือให้หน่อย
อันนี้ตัวแรกน้องเซิร์ช กี่เมตร อืม
เป็นจะฮึ
เค็ม
เกมขนาดไหน
เกมเลือดอะกะก่อนเอาใส่เลือดได้กี่
เอ๊ะ
ใส่เกลือไว้ก่อน
เกลือไม่ได้ใส่ได้กะ
ใส่กะ
แม่เลือด
ใส่ไหน
การเลือดมันถึงเอาใส่เกลือไว้
เออบ่ใส่นี่มันใส่
อ๋อแหละ ผิดปากนะเทคนิค กูก่อนบอกเอาจีนใส่เลย เนี่ยรู้ดีกว่า
บ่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 เขาใส่จานแล้วใส่ตู้เย็นเลยจานกัน
เนาะ เออ เนี่ยจีนใส่
ได้กัน
อืม
ใส่จาน เนี่ยอันนี้จะลองนี่อยู่นี่
ฮะ
น้ำใส่หม้อ ใส่ น้ำนั่น
นี่ จิ้มพอจิ้มจิ้มได้ทุกเกียโอ้มันบอกเป็นแล้วนี่
เดี๋ยวมาแบ่งกันไว้จังเลยกัน
เป็นแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เลือดมันจะได้หู
นั่นน่ะเริ่มเป็นยาเป็นหรอ
เรียกผสม
นิดหน่อย
เลือดสดๆจากตัวเลยนะยังสดเตือ
เออนั่นจับอ่ะ
มาอู้น่ะเรื่องเราเรื่อง
อืม
นี่ใช่เนาะ
ประชดนะ
ลองลองหมดอ่ะ
แต่เสร็จจมละ
ฮะ
เปิดวางกลายเป็นลูก
รู้เห็นแล้วเนี่ย
มาดูก่อนนะครับเปิดวางกลายเป็นลูก
มันใจสักกำอ่ะ ออกตะโถอันนั้นทำใส่น้ำหอมดองเป็นสองถุงมาได้
หอมดอง
แต่เชิญบอกไซมอน
ใส่เลย
อ่า
เออ
เออห้ามใส่
อืม
พอล่ำได้
ปอ
โอ้ยหวานล่ำเลย
เออล่ำได้เล่า
ใช่แต่เชิญบอกให้ไซมอน
อืม
แล้วอ่ะโอ้ยโยนมือ
ถ้าเสร็จว่า
นี่ผมสรุปเสร็จแล้วนี่
ไปละลูดีกว่าง่าย
นั่นแล้ว
มา เฮ้ดูตาเสือนี่มันแน่นอน
ก่อยก่อย
เออเอา
เฮ้ ได้เอาขนังกันเลย
เฮ้ยตักเอากินให้หน่อย
อืม
จริงนะ
เออวันนี้ก็ขอสมาไว้นะครับเออซูเปอร์วางกลายเป็นลูกให้แล้ว
เปิดวางสักกำเนาะ
เดี๋ยวกับคนกันกับพอ
ว่าเคยเห็นมานะครับแต่ไม่เคยทำ
ทำแล้วสิมันมาเป็นยังปุ่น
เป็นลาบเลือดแล้วครับนี่
ครับ อืมอ่ะเป็นลาบเลือดพี่เหรอ
กลายเป็นลาบเลือดแท้มาได้กินนะเปิดวางไง
อืมนี่สูตรลาบเลือด
ใส่
พอท่าให้เพชร
ดีแน่นอนดิ
เอาเลยเอาเอาข้างในใส่
มีใส่เลยอ่ะ ไหน
เออ
สัวหางเขาย่างมันมันมันขั้นเนาะเล่าแต่เขาเล่านะเขามึงเหรอ
เอออย่างอีผมหัวนี่ เนี่ยเพื่อวางแต่นี่นะ เพื่อหัวเพื่อหมันนะนี่
พยายามพยายามโอกาสหน้าเดี๋ยวขอไปเอาสูตรมาดีๆก่อน
อืม
มาทำให้ดูใหม่นะครับ
ตัวข้ามได้ข้ามตัว
เออหมูหมูยังเปลืออยู่
มาเลยหมู
หมดเลย
เต็มคอก
อันนี้เขาได้เลิศชดๆมาเนาะอยากร้องไอ้เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวมาถ้วยนะนี่มา
อยากร้องว่ามัน
อ่าโอเคนะ
ล้างถ้วยมา
เป็นจะได้มัน
ครับเป็นยัง
เอาไหนโต๊ะนี่กันนี่เอากับโต๊ะนี่กันเดี๋ยวร่อนเขียงนี่เขาจะลาบต้นไม้ครับ
พอละจิ้มละอืม เอาโอเคแบบเป็นยังนะครับงานนี้ผิดพลาดไปหน่อย เดี๋ยวเตือนหน้าขอแก้ตัวใหม่ <laughs> เปิดวางกลายเป็นลาบเลือด
เดี๋ยวกันขามาจบ
โอเคของตาเสือเด้อ
กุ๊ก
ก็นี่เนาะ
นะนะเบาเบาเรื่องเด้อ
เอออืม อุปกรณ์นะครับไปชอบเลย <laughs> โอเคนะครับ
ตาเสือบอกเรื่องนะตาเสือบอกเรื่องนะ
ถึงก็ยาฆ่าเชื้อกินก็เข้ากันล้ำอยู่
โอเคเอาสามตัวเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe
อืม
กับช่องชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ
ด้วยไข่ด้วยมันก็ได้บ่เลิกปะเต๋อ
น่าจะไปทางได้แห่งขอติดตามนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยด้วยมันเลยกันนั่งกันนั่ง